เปิดวิธีการเชื่อมจิตของอาจารย์น้องไนซ์ sansernนักข่าวมือถือ เรียกว่าเป็นกระแสข่าวออนไลน์เลยทีเดียวกับเด็กชายวัย 8 ขวบ ที่อ้างตนว่าเป็นบุตรของพระศากยามุนี และเป็นร่างองค์อวตารองค์เพชรภัทรนาคานาคราช ซึ่งเป็นผู้ที่สามารถเชื่อมจิตส่องดูอดีตและอนาคตได้ โดยมีผู้ศรัทธาและลูกศิษย์ติดตามเป็นจำนวนมาก แต่สำหรับคนที่เพิ่งรู้จักอาจารย์น้องไนซ์อาจจะสงสัยว่าการเชื่อมจิตนี้มีไว้เพื่ออะไร และต้องเตรียมตัวกันยังไง โดยทางเพจนิรมิตเทวาจุติ เคยอธิบายหลักการนี้ไว้ ไอการเชื่อมจิตมันคือการเชื่อมจิตของเทพกับจิตของมนุษย์เข้าด้วยกัน โดยใช้แสงแห่งธรรมหรือแสงสีทอง เป็นการช่วยผู้ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมะได้เร็วขึ้นและเพิ่มโอกาสการเรียนรู้ ส่วนการเตรียมตัวก่อนเข้าเชื่อมจิตต้องทำยังไงบ้าง พักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้ปล่อยวาง ทำจิตให้นิ่ง อย่าไปมีอารมณ์ตื่นเต้น ส่วนขณะเชื่อมจิตต้องทำอย่างไร ขั้นตอนที่ 1 นั่งสมาธิกำหนดจิตกับลมหายใจ เพื่อให้จิตนิ่ง ส่วนขั้นตอนที่ 2 เมื่อจิตนิ่งแล้ว ก็ให้กำหนดจิตตามพิจารณากับสิ่งที่เห็นหรือสิ่งที่เข้ามาให้เรารับรู้ แล้วมีอาการอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้ว่าเราเชื่อมจิตติดแล้ว ปิตากระพริบ เห็นแสงสีทอง สีขาว สีเขียว สีม่วง เห็นเกลียวอุโมงค์ปลายทางมีแสงสว่าง เหมือนกำลังโดนดึงจิต ในขณะที่เราหลับตา คือมันเยอะมากอะจริงๆอะตามไปอ่านในเพจเอาก็ได้ เขาว่าไอ้ประโยชน์ของการเชื่อมจิตเนี่ยเป็นการยกระดับจิตทำให้เราเนี่ยลดความโกรธ ความโลภหรือว่าความหลง ช่วยให้ทำสมาธิได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้น ส่วนที่ต้องแตะหน้าผากผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยทางเพจบอกว่าเป็นการกระตุ้นเพื่อให้การเชื่อมจิตนี้มันชัดเจน และเร่งการเชื่อมต่อให้มันไวขึ้น เข้าใจไหมอารมณ์เหมือนเชื่อม Wi-Fi อย่างงี้ป่ะแต่อย่างไรก็ดี วิธีการเชื่อมจิตเพื่อเข้าถึงธรรมะขั้นสูงสุดเนี่ยในแบบฉบับอันนี้นะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้คนที่เข้ามาฟังเนี่ยใช้วิจารณญาณในการฟังด้วย แล้วหากใครไม่เห็นด้วยกับวิธีการดังกล่าวแบบนี้ ก็ขอให้วิพากษ์วิจารณ์ในกรอบของเหตุและผล คือส่วนตัวไม่อยากให้ลบหลู่หรือว่าดูถูกความเชื่อของกันและกันนั่นแหละsansernนักข่าวมือถือ